โอเคครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม YewYN ตอนนี้นะครับก็กลับมาอยู่ใน WarZ เซิร์ฟเวอร์ หวานเจี๊ยบซีนะครับทุกคน วันนี้นะครับก็อย่างที่แจ้งไปกลับมาอีกครั้งนะครับใน WarZ เซิร์ฟหวานเจี๊ยบเซิร์ฟนี้นะครับเป็นแนวของ rare ปืนรัวยิงกันมันๆนะครับโคตรมันโคตรเพลินถ้าไม่เชื่อก็ลองไปดูคลิปที่แล้วเพราะว่าคลิปที่แล้วเนี่ยผมว่าจะมาเกรียนใช่ไหมทุกคนแต่เผอิญเล่นเซตพันแล้วมันติดใจในความมันนะครับที่แล้วก็เล่นปกติไม่ได้เกรียนไปตบพันแตกไปอิ่มๆฉ่ำๆแล้วก็แจกพันไปนะครับทุกคนซึ่งวันนี้ก็บอกเลยว่ากลับมาอีกครั้งแต่คิดว่าวันนี้นะครับผมเนี่ยน่าจะได้ของเกรียนนะครับเพราะว่ามีสตรีมเมอร์มาเยอะมากทุกคนเดี๋ยวพาไปดูครับมีใครบ้างนี่เลย มีนี่โรนโลเพหรือไอเลวัสสุดนั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็จะมีเป็นน้องอั๋นคอคาร์บอนอุ้ยโทษทีน้องน้องชาย กูอั๋นโนหนึ่งนี่นะครับว่าจะมีเป็นนี่ครับ น้องแพรวคนสวยผมไม่เจอนานมากแต่คนนี้แกล้งไม่ลงหรอกเดี๋ยวผมจะตบเซตพวกไออั๋นพวกไอเลเนี่ยเอามาให้น้องเขานะครับน้องแพรวผมน่ารักเหมือนเดิมนะครับแต่มีแฟนแล้ว <laughs> เฮียนะครับก็ดูเป็นความสดใสของ WarZ ไปแล้วกันนะครับวงการ WarZ สาวน้อยผู้น่ารักนี่แล้วก็สุดท้ายนะครับชื่อว่าเด็กรอยซีคนนี้เคยเจอรอบนึงมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับเป็นสตรีมเมอร์หน้าใหม่แต่คนดูก็พอตัวไปเยอะนะครับทุกคนใครชอบคนไหนและใครคนไหนก็พิมพ์ชื่อเพจไปร้านผมเปิดเลยนะครับไปกดไลค์กดติดตามให้กำลังใจเขาหน่อยก็ได้คนแบบว่าคนละหนึ่ง follow ให้กำลังใจสตรีมเมอร์เขาจะมีแบบว่ากำลังใจนะครับแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ คลิปนี้ให้ถึงยี่สิบเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับขอยี่สิบไลค์แล้วก็ติดตามผมด้วยแล้วกันนะครับใครยังไม่กดก็ฝากกดด้วยขอบคุณมากๆครับสำหรับที่กดอยู่แล้วนะครับขอบคุณมากครับส่วนใครไม่กดก็ดูไปก่อนก็ได้มาเข้าเรื่องวันนี้ก็จะลงไปเล่นเลยแล้วกันนะครับพูดเปิดคลิปมาที่มาเยอะแล้วว่ามีใครบ้างแล้วก็ของโปรโมชั่นเนี่ยจะให้ดูคร่าวๆแล้วกันเพราะว่าโปรโมชั่นเนี่ยยังเป็นโปรโมชั่นเดิมนะครับโปรใหม่จะมาวันที่ยี่สิบทุกคนนี่คือโปรโมชั่นหลักนะครับก็จะประมาณนี้นะครับดูเอาตามภาพนี้แล้วกันแล้วก็ผมจะแปะลิงก์กลุ่มของหวานเจี๊ยบซี WarZ หวานเจี๊ยบเนี่ยไว้ใต้คลิปนะครับเข้ามาดูเองก็เข้าใจได้ทุกคนเพราะว่าภาพมันทำให้แบบว่าแค่ดูเข้าใจอ่ะเข้าใจเองได้นะครับทุกคนนี่เลยโปรโมชั่นหลักนะครับแล้วนี่เป็นเติมสะสม วี พี นะครับราคาและความสามารถต่างๆก็ตามนี้เลยถัดมาเป็นสะสมเซตนะครับ สองพันห้าร้อย และตัวละครถัดมาเป็นสะสม หกพัน นะครับก็คือเซตจะโหดสุดในเซิร์ฟแล้วคือเซตนี้นะครับดีที่สุดในเซิร์ฟถัดมาก็จะเป็นตัวละครและเซตสั่งทำลองอ่านดีๆนะครับว่าความสามารถและราคาเท่าไหร่นะครับทุกคนตามนี้ส่วนนี้เป็นกิจกรรมตามคนทำคลิปมารับทั้งหมดในภาพนี้ไม่ใช่ <laughs> ขออภัยเพียงแค่คนทำคลิปนะครับสามนาทีขึ้นไปรับทั้งหมดในภาพนี้ฟรีนะครับแค่ทำคลิปลงไม่เสียตังค์อยากได้ของฟรีๆก็ไปหารีวิวคลิปแล้วกันนะทุกคนจัดไปที่เหลือก็เป็นของแชร์กลุ่มห้ากลุ่มนะครับอันนี้คือดีอยากให้แชร์ด้วยห้ากลุ่มถ้าของใครหมดไปแชร์กลุ่มนะครับได้ยศ วี พี ด้วยที่เหลือก็เป็นของฟาร์มนะครับของครับตกปงตกปลาแล้วก็ อันนี้เป็นกาชาขายนะครับลูกละสามบาทส่วนนี้เป็นบัตรทูนะครับได้จากการสุ่มกาชาเอามาแลกเซตหรือตัวละครได้เลยนะครับทุกคนตามนี้เลยนะครับที่เหลือก็เป็นตัวละครที่ผมใช้เล่นในคลิปนี้แล้วก็คลิปที่แล้วด้วยก็คือตัวละครที่ดีสุดในเซิร์ฟอีกตัวหนึ่งคือเช่าหนึ่งชั่วโมงยี่สิบบาทดีจริงแม่นคลิปที่แล้วดิผมไม่โซโล่แล้วตบแตกได้หรอกแต่คลิปไปแล้วโซโล่ก็จริงแต่กูตีมั่วไป คลิปแล้วนี่คือยิงพันแตกกันแบบมันอะทุกคนมาไปดีกว่าภาพมันเยอะนิดนึงตอนนี้ขออนุญาตลงมาเลยแล้วกันนะครับมีไอเลเล่นพัน ไม่แน่วันนี้ผมไม่รู้ผมจะเล่น หกพัน หรือเปล่าเพราะว่าผมพูดแล้วว่าผมจะเล่นของเกียนผมมีของเกียนที่ยังไม่เล่นนะครับเดี๋ยวฟังไอเลมันแพร่มดิว่าแพร่มไงบ้างเลย ลองดีกว่าฟังเสียงในเกมดีกว่านะครับ
ว่าอยู่กับเอ็นแน่เลย
โอ้ยเพิ่มเสียงเลยเพิ่มเสียงไมค์เลย
ใครหลอกมีแกนฮัลโหล
นี
ไม่ใช่ที่อะไร
่แล้วกูมา
มีแพลเลขสอง
แล้วกูมา แล้วกูมาแล้วไง
ไอ้อะไรวะเลขหนึ่งอะ
ละไม่ใช่เราแพ้ตัวจริงอุ้ยโอ้โหใครพูดถึงแฟนผมเนี้ย
ว่า
ไม่เห็น
หยอกหยอกเสียงใครวะไอ้อัดเหรอ
ใครเขายิงกูวะ
แล้วกูมาไง
นี่มึงดูแพลกู
พี่มาครับพี่
บอกเลยว่ามันนะสมิมันผมเล่นได้ก็คือมันหมดแหละเพราะว่ามันเล่นง่ายไม่ยากเกินไป
ได้
ยิวะ
ส่วนพันเดี๋ยวผมเก็บไว้ก่อน
พี่ใหญ่
แพลวพาวกูเอาแล้วมึงดู
แพลวพาวก็แล้ว
มาจิมา
แพลวยิงได้เหรอ
เบอร์อะไร
<coughs> มันนะ
มันกูเผลอกดติดไมค์อีกแล้วก็ไอ้
ฮัลโหล กูยิงแตก
ไอ้ที่หนอ
ขอตัว
ผมจะได้ปกติกันนะครับแล้วค่อยเกียนให้เวลาตอนนี้คือหนึ่งทุ่มสิบแปดหนึ่งทุ่มสามสิบเจอกู
หนอตีหนอ ไอ้หนอ หนอตีหนอตีหนอ
ให้เวลาสิบนาทีในการเล่นปกตินะครับ
ไอ้หน้าหมีตะลาลามาตัวไป
มันมีกระเป๋าวัดผมฉลัก
หนอตีครับหนอตีครับหนอตีครับ
ขอดูปกฉลักดิ
แล้วว่า
กระเป๋ากระเป๋ามีขายปะวะไม่มีปะ ความสามารถท่าทำกันหมดว่าจะไม่ได้ทุกคนเล่นหลายเซิร์ฟแต่จำได้ว่าคลิปที่แล้วยิงพันแตกเพราะว่าผมเพิ่งไปดูคลิปมา
หนอตีครับหนอตีครับหนอตีครับ กูมา
ไอ้
กระเป๋าที่สุดจะเป็นกระเป๋าอันนี้ปะ
อะไร
เออลุมยิงไอ้ที่ยิวก่อนคนแรกไอ้อั๋น
ฮัลโหล
แปลกๆไม่ค่อยดีละ
ฮัลโหลพี่กูพี่กูกูไม่ยิงพี่กูหรอก
ไม่ค่อยดีละ เอ้ยพูดจาดีอ่านพูดจาดี
มันหล่อมาก
เอาพี่นะ
<laughs> กูไอเลย
โหลโหลกูยิงก็ได้กูยิงก็ได้
นี่เฮ้ยตีเดิมอันนี้คนเดิมดีกว่าคลิปแม่ผมตีคนนี้นะครับไม่รู้ใคร
แกกูชิบหายเลยโอ
เอามันออกไปไป
ไอ้อั๋น
้
อยู่กับพี่ชายสุด
บิน
ไม่ไม่ต้องเล่นมึงอ่ะไม่ต้องเล่นไอ้เหี้ย
ที่รักมึงอะ
มึงไปตีกับวายเอ็นเลยไอ้สัส
พันมึงไม่ต้องเล่น
ไอ้
กูไม่ชอบหน้ากูว่าแพลวพาวตัวเดียวก็เอาอยู่แล้วไอ้เฮียมึงดูเขาเล่นเนี่ย
เอ้ยสัตว์ไอ้เหี้ย
โอ้โห พวกมึงนี่อวยสาวใหญ่นะพวกมึงนะ
ฮัลโหลกูสาชมพี่กูหล่อได้เดี๋ยวกูไม่
เออมึงไปนะ
มึงก็ไปอยู่กับพี่มึงดิไอ้เหี้ยหน้ามึงหล่อเหมือนพี่
ง้อก็ได้กูไม่ง้อกูไม่ง้อคุยอะไรกูไม่ง้อเดี๋ยวกูอยู่กับพี่ก็ได้คุยอะไร
เรื่องของแม่มึงเที่ยวแว่นเที่ยวแว่น
ได้
โอ้โหแรงมากอันอดทนนะน้อง
เฮ้ยไอ้เหี้ยแพรแพรมันขึ้นคนเดียวอีกแล้วเฮ้ย
ไอ้อ่านก่อนไอ้เหี้ย
อดทนไว้อัน
มันจะแพรพราว
ใช่
น้อง
อีกแล้วป่ะ
ครับรับตีนะครับพี่
เย็ดแม่ฮัลโหลพี่ชายผมพี่ยิวรับตี้ผมหน่อย
เย็ดแม่ พี่ชายผมพี่ชายผม กูอยู่ตีใครไม่รู้อัน
หน่อย
กระเป๋าที่สุดได้เป็นเด้มาอะไรจะไม่ผิดนะเป็นอะไรดีป่ะที่สุดอะ
ไอ้เหี้ยเอาอาร์พีจีมายิงปะเนี่ยไอ้เหี้ย
ถึกสองรีสอง
ไม่ไม่ไม่ไอ้ไอ้ของของเดือน
อ่านมามึงกับกูมา
มา
ถึกสามอันนี้ถึกสาม
ของยืมเดือนมัน ยืมประมาณหัวสองสามเมตรอะ
เอาถึกเยอะๆดีกว่า
ประมาณห้าเมตร
อันนี้ถึกสิบอันนี้เป่าโกงอันนี้
โหอะไรอ่ะ
ใครไม่รู้กูไม่ได้อยู่ที่
หกพัน
เห็นเห็นเห็นอยู่
มัน
ถึกห้าอันนี้สองพันห้า
นะ
ฮัลโหลยิวตีกู
โอ้เยอะ
ถึกสอง
โอเคตีหรอโอเคได้ได้ได้
อย่าทำแพลวนะ
ถึกสามอย่าทำแพ้วนะหูพวกมึงยิ่งปกป้องกันดีจริงนี่เอาถึกสามแล้วทุกคนไปฮะ
ไอพี่เดี๋ยวกูกระปุกไปอยู่กับเพื่อนดีกว่า
อะไรกบฏอะไรมึง
เอาเล่น
กว่าเราหนึ่งอ่านมาอ่านน้องมาคลิปแล้วพี่อิ่มด้วยน้องถ้าไม่ดูอะ
เย็ดแม่
ออกแล้วยิวออกแล้วเฮ้ยวะ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะมึงเลยนะพี่
ไม่มึงไม่ตีเลขหกเลยอ่ะแบงค์
เฮ้ยแรง
ฮัลโหลยิว
เฮีย
อะไรกูตีเขาไปแล้ว
พี่สุดหล่อกูเดินไปโซโล่คนเดียวเดี๋ยวก็หงายจัดเงานะ
เขาไม่รับตีกู
อ้าวปากแซบเลยนะเฮีย
ไง อ้าวอ่ะ
ไงจัดการที่ผมยังไม่ได้เดฟนะ
หงายจัดเงาเนี่ย โหลคอยรับกูมั่งดิบอกไปคนเดียวไม่
กูมาแล้วกูมาไอไอเลโลเพ
เหี้ยอะไร
เลดิไอเลเลมาบ้าง
คนอื่นเขาออกคนเดียวไม่พูดไม่จา
มาละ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 
ออกไม่เป็นไงคุยอะไรบ้าง
บอกไม่เป็น <laughs> เดี๋ยวว่าน้องผมน้องผมออกจะน่ารักจะบัมจุมุตุมินะฮะไอเลีย
ขึ้นเลยขึ้นเลยที่เราขึ้นเลยวะ
กูตาย
ดีเลียข้ามสะพานไปหน่อยเลย มาวันนี้ไอเลมาเล่นยากหน่อยคลิปแล้วคือ
เฮ้ยอะไรทำไมที่กูไปงั้นน่ะ โดนพี่โดนสอง
แตก เรือแตกเมื่อกี้
พี่น้องห้าร้อยเพื่อนแตก
หรอ
อะไรแตก
ทำไมที่กูไปงั้นวะ
ตีกูดี ตีใครวะ
ไม่มีตัว
ตีกูพันสี่ตัวตึงปะไออ่านเล่นเสร็จแล้วอ่าน
หัวห้า
นี่เลยปะ
เออมึงทิ้งกูพี่วีตีกูแตกเลย เฮ้ยพันพันพันอยู่ตึกนี้คนเดียว
มีแต่
คนเดียวไม่ไม่ไม่เมื่อกี้เห็นพันพันอยู่ตึกนี้คนเดียว
เอาอย่าอ่านอย่าอ่าน
ไม่แตก
กูนี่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 กู เอ้าใครออกมาคนนึงมาตีกู
กูดูดอะไรไม่ทันขนาดขนาดกูมีดาวแล้วเนี่ย
ไปดิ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 
โอ้ยเหี้ยกูโดนไล่ล่า
นาเมงกูนาเมงเฮ้ยมันไปไหนสองคนนะเพื่อน
เด็กลอยปะเด็กลอยปะชื่อ อาร์ วาย ไอลอย
เสียสองคน
เหี้ย
มี
แต่หัวตัวไม่มีปืน
โอ้ยเต็มเลย กูหาปืนเองวิ่งมาหาแบบ
ไป
ไม่แล้วตีเราเขาทำอะไรกันวะ
ไปต่อไปต่อนี่เล่นปกตินะครับไม่มีโกนะ
เออไม่ออกพร้อมกันนะโอ้
อยู่คนเดิมดีกว่าคนนี้ทีเด็ดนะชื่อได้คนเดิมเลย
เราไม่ออกของกันเรียกแล้วเรียกอีก
ฮัลโหลยิงไม่โดนเอาแตกแม่
ไป
มันไม่ไหวคุณวะ
อ๋อเหี้ยตกใจ
อะไรอ่ะเซด้าติดแต่งตกใจเหรอตบปาก
ตอนแรกกูนึกมาเล่นพันนี่
เออพันมันเยอะคือไม่กี่คนนะ
หัวห้าร้อยอ่ะแล้วตัว
สามคนสามคนเหลือแค่สามคนเองเออสามคนเอง
ขึ้นมาขึ้นมาจะขึ้นสักทีได้ยัง
เลเดี๋ยววะ เอาไปเลยดิ
สามทีจะขึ้นจะขึ้น
เหี้ยมึงมึงเล่นสามร้อยกูเล่นสามร้อยแล้วนะ
โดนด้านบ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 น
แจกซีพีไม่ใช่หรอ
มาขอบ้าง
เอาให้คนอื่นหมดแล้ว
ไอ้อันกูตีไหนไอ้เฮีย
ตอนนี้ยิงเอาแล้วแต่ก็เอาให้คนอื่น
ไอ้เด็กเฮียนี่กูตีน
ไปหาตีพันไปหาตีพัน
ก็ได้ก็ได้ก็ได้ไอ้ขึ้นก็ได้
เราจะขึ้นยังไงกันเนี่ยใครวางเป็นอ่ะ
ไม่มีหัวตัวอยากเล่นอยากได้
วางใครอะไรเฮียไม่เป็น
เป็นไหมเนี่ย
ไม่เป็น มึงเป็นไหมล่ะ
ตัวอะไรอ่ะ
มึงก็ไม่เป็น
ตกใจเหี้ย
เลยอะ
เอ้ยไม่มี
อะไรขึ้นลงลง แต่ว่าไอเลว่าสุดดูชื่อเลดิ เลตั้งชื่อว่าอะไรวะ
มาเลยที่มึงใส่โยเท
อันนี้ลอยไหนเลวะ อะไรเลวะไอเลปลอมชื่ออยู่นะครับ
เร็ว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 นอเร็ว
พันมาพันมา
ตีแตกนอ
โอ้ยเลอยู่กับน้องแทแหมเอาตึงเอาขึมเอาทะมึงกึงหมอยดิจริงกระดิ่นี่นึกนึกนึกเลยไอ้เฮีย มึงเชิดเลยเหรออยู่กับสาวอ่ะแดกน้ำไปชื่นใจแล้วกัน
เออลีลา
แล้วมึงดูดิห้าร้อยดักกูไป
เที่ยด้วย
พันแท้
วิ่งหาใครวิ่งเปรี้ยวเปล่าเมื่อกี้ไม่เจอใครเลย
ไป
มานะกูมานะกูมานะกู มันยิวยิว
เอาอยู่เอาอยู่เอาให้อยู่ไอ้อันโง่
อ่านแตก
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 อ่านน้อง มึงคนหรืออะไรเนี่ยมึงแตกอย่างเงี้ย
เติมดีเพื่อนเติมดี ไปทุกเม็ดทุกเม็ดกูโดนทุกเม็ด
มีขอให้ผมเล่นเลยพี่
โนโนมีคนเดียวเลยมีคนเดียวเลย
ผมหากันโอ้ยโดนโดนดับ
ตี
ไอ้ไอ้เหี้ยหน่อมายังวะเหี้ยมาละ
เฮ้ย ไอ้ลอยหลังโอ้โห เอาจัดเฮียอะไรเข้าหลัง
ไม่ทุกเม็ดพัน
ไอเล่เหรอโอ้ไอเล่ ไอลอยคือไอเล่โอ้โหเฮ้ย มันได้เข้าหลังมันตัวเดียวเหมือนเดิมทุกคนหนึ่งหนึ่งแหละครับแต่คือหาตัวไม่เจอชิบหายละพันหมดแอดมิน แอดมิน ขอพันได้ไหมครับเพราะพันที่แล้วผมผมผมเอาไปแจกเขา <laughs> คิดไว้แล้วยิงพันได้แล้วผมผมไม่ขาดทุนแต่ผมเสือกหน้าใหญ่เอาไปแจกเขานะครับ เป็นเรื่องนะพันก็หมดเป็นเรื่องฮะเลยห้าร้อยไม่เป็นไรทุกคน เล่นเท่าที่มีมีเท่าที่เล่นไอ้เหี้ยเราอะ ไปต่อไปต่อ เฮ้ย
ใครเสียงไม่อีกวะ
ไอ้เหี้ยเลยสัตว์
อุ้ย เปิดเปิด เออคุยแล้ววะ เจ็ด
แล้วพ่อมึงไง
ไอ้แบงค์เขาไม่ดูเลยนะไอ้เหี้ยว่าใครออก
แฟนต่อใครเล่นสัมภาษณ์ปะเล่นสัมภาษณ์จริงเหรอ
โดนยิงต้องร้องยังไงนะ
ฮะ โอ้อย่างเหี้ยเลยน้องเฮ้ยผู้หญิงเฮ้ยมึงทำอะไรกันเนี่ย
ไอ้โนบอดี้ตัดปืนกูกูไม่มี
บุญพันละ
กดตูดเป็นลุกเลย
เดี๋ยวนะ
ห้าร้อยแลกหัวห้าร้อยได้ไหม
โอ้ย มาให้ไปเลยมาให้ไปเลยมาดิปะ อะไรน้องแพรวะน้องชื่อนะน้องแพรวน้องแพรวเลยเลยครับเลยเลยครับเลยเลยครับให้เลยให้เลยให้เลยให้ฟรีเลยให้ฟรีเลยเอาแยกกันให้จัดแยกกันให้จัดมันก็ติดหีหรอกเอ้ยโอ้โห น้อง
มามานี่มานี่มานี่
แรกไม่เนี่ยแพลว
น้องโอ้โหน้องโอ้โหแต่ เสียใจว่าน้องไม่เห็นพี่เลย โอ้โหเป็นบ้าผู้หญิงเหรอพวกมึงอะ กูมึงบ้า <coughs> กูมึงบ้าเมื่อกี้เหมือนกันเนี่ยว่าได้เขา เมื่อกี้พลาดจัด ไล่เลมันมืดไปแล้วแต่คือเมื่อกี้ หายเลยไม่เจอเองนะครับแม่งวิ่งหลังตอนแรกคิดว่าโดนหลังไม่ฮะตัวเดิมครับหนึ่งหนึ่งอะไรเมื่อกี้นะครับ
ครับของ
ไว้ ไปดีกว่าไปดีกว่าไปดีกว่าโดนพันไล่
พี่แล้วเก็บใช่ปะ
ได้แล้วคนดูได้
ผมดูอยู่เนี่ย
ได้
เป็นที่อะไรอยู่นะ
เอาเพื่อนออกออกออก
พี่อยู่ไหน
ไปดีกว่า รอดอยู่
น้อยน้อยยังกับมึงไงสัตว์
ใครจะไหววะสองห้า
เอาอะไรไปสู้มาห้าร้อยจุ๊บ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 
ชั้นสาม
ปล่อยมีความสุขไปทุกคนปล่อยมีความสุขไปผมอยากได้หกพันสองพันห้ามันจะดูมันจะเกินไปนะผมว่าหกพันห้าสองพันนะคือเอ้ยหกพันกับสองพันพันห้ามันมันไหวอยู่แล้วทุกคนแต่คือแบบว่าผมจะรอเกียร์ทีเดียวเลยแบบว่าแบบเซตใหญ่ที่หนักทีเดียวเลยแบบ หนักให้มันสุดๆไปเลยอ่ะเดี๋ยวเจอเซตแสนเก้าเก้ากูนั่นแหละมึง มันหาห้าเลยกูใหญ่เลยอ่ะ ยิงแล้วกูโดด
ก็ได้สองสามคน เดี๋ยวพี่ยิวของ
ไอ้หน่อเขาไม่ชอบมาช่วย
เอาน้องน้องน้องเขาแตก
เขาอยู่ที่ใครเขา
ไปขโมยเซ็ต
นานแล้ว
ไปขโมยขโมยเซ็ตเขาก่อนอยู่ตี
หมดแล้วนะ
ไอ้อ่ะเดฟเกเหรอ นี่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 มาดิมาดิ
ไอ้เหี้ยพวกเขา
แสดงว่าหรือผมว่าไอ้ลอยจะคือไอ้ลอยนะส่วนส่วนที่ชื่อว่าแพลวนี่จะเป็นไอเลนะคิดว่านะ ลอยน่าจะเป็นลอยแหละนะครับ
เอาดิ
ไม่ใช่ว่ากูโดนลุมเหรอยังไงวะ หลอดที่อะไรกู
สามสาม
แจกกล่องให้เปิดไงดูดิ
เยอะ
ดูยังไง
ว่าตีนจัด
ไอ้หน่อเขาทำอะไรมาไม่ช่วยเลยวะ
สายหนึ่ง
เฮียไล่สุดจากบ้านที่กูแค่ห้าร้อยเนี่ย มามึงห้าร้อยกูได้มามึงอะมา
โอ้โหกูเปิดได้แต่ห้าสิบ
เซ็ตเหี้ยอะไรอ่ะไม่ยิงกูเนี่ย
กูจะตายอย่างเดียวเลย
เซ็ตอะไรที่ผม
พันจริงวะ
ยิงแรงจังวะ
แตกละมาถึงเส้นเล็กๆกันแล้วอะมา
ไม่มีในเซิร์ฟตอนนี้ใส่แต่พันนึงแล้ว
ไม่ไอ้ปืนนั่นน่ะหัวหัวจุกๆอ่ะ
เฮ้ยโอ้โหไอ้ลอยดูดิไอ้ลอยนี่ใครวะไอ้ลอยนี่คือไอ้ลอยก็คือไอ้ลอยปะไอ้ลอยอ๋อสรุปคือไอ้ลอยยิงนะไม่ได้ไอ้เลยิงนะครับ เฮ้ย
ห้าเก้า
แต่ผมอยากได้สองพันห้าผมไม่มีพันอะขอพันเลยครับขอพันเดี๋ยวขอพันอีกรอบนี้ขอไก่รอบนึงเดี๋ยวผมพันขออีกรอบนึงถ้ายิงได้หรือแตกผมไปเป็นเกณฑ์แล้วนะครับขอขอพันได้ไหม ขอพันได้ไหมครับขอใครมีพัน โดเนทนะครับโดเนทที
มาแล้วหัว
<laughs> ขอพันเซตหนึ่ง ผมมีเซตเดียว แตกไปละ <laughs> เผื่อคนที่ชื่อทีทีทีดีอีอีอาจจะใจดีนะเพราะคนนี้ผมเล่นกับผมตั้งแต่คลิปไปแล้วนะรู้สึกว่าผมยิงแตกประมาณเซตสองเซตแหละแต่คือ ไม่ได้เก็บเซตนะไม่รู้ว่าคนนี้เก็บไปหรือคนในตี้คนอื่นเก็บมั่วไปนะ จะขออะไรเผื่อจะมีความเป็นใจและเมตตา มีไหมมีไหม มีไหมอ่ะอยู่ไหมอ่ะอยู่ไหมอ่ะมีของไหม พันหมดแล้วอ่ะขอพันได้ไหมโอ้ยอ่านไอ้อ่านยังมีเซตเยอะกว่าผมอ่ะคืออ๋อเขาจะบอกว่าผมคลิปเนี้ย ผมไม่ได้ขอเซตแอดมินเพิ่มนะครับเพราะว่าคลิปที่แล้วผมบอกกันว่าผมยิงยิงแตกไปหลายเซตอยู่แต่ลืมบอกไปว่าเออไม่ใช่ลืมบอกไปกูลืมไปได้ว่ากูเอาไปแจกเขาหมดแล้วไง <laughs> เหลือแค่เซตเดียวนะครับ เอาไปแจกแล้วมันคือยิงยิงแตกแล้วก็แตกเลยอ่ะเออเฮีย แม่งเออทำไงดีวะชีวิตนี้ เอ้ยมีกล่องนี่แก้ปัญหาได้กล่องดิอร่อยเฮียอะไรครับมีกล่องอะทำไมอะ เปิดให้ดู มาดิ พันออกโชว์
ตายโคตรง่าย
เดี๋ยวพันออกโชว์เดี๋ยวมึงรอดูพันออกโชว์แค่นั้นแหละมันไม่ได้ยากเย็นสีทองอะ
ไอ้เหี้ยมันเล็งหน้า
มันไม่ได้ยากเย็นแล้วก็ไม่ได้ง่ายด้วยไอ้เฮียป่ะ มาหนึ่งชิ้นเอาดิ ตัวมาแล้วกันหัวปืนแค่นั้นแหละ
พี่ของหมดแล้วนะพี่
มึงหมดกูก็หมด
เดี๋ยวสามร้อยมาขอนี้
สภาพกูยังกูยังนั่งเปิดกล่องอยู่เลยนี่อ่องๆอยู่เลยกูเนี่ยยังอ่องอยู่เลยเนี่ย เฮีย น้อง
ของหมด
ที่กูดิ้งนี่กูไม่ได้อะไรกูกูหมดเหมือนกันเฮีย
ไม่ตายหา
ยี่สิบกล่องสุดท้าย ต้องมาเลยหรือเปล่าหัวกับปืน
เรื่อง
ตัวพ่อมึง
แลกปืนมีตัวพันแลกปืน
ไปที่เลขสิบสาม
โอ้โห
ตัวพันแลกปืนครับมีตัวพันแลกปืนมีตัวพัน
ตัวเหมือนกูเลยเฮียมาแล้วปืนาเพิ่งหมดได้ไหม
อย่
จะหมดแล้ว
อะไรเลยขอแลกอะไรได้ไหม
อ้าตัวอีกแล้ว
สองสาวดิพวกมึงทำอะไรกันเนี่ย
เออ มึงก็ให้ไปดิมึงก็บอกว่าไอ้จีมา
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้แพรนี่มันใครวะมันยิงกูทุกเม็ดเลย
มีตัวผ้าและปืนเหมือนกัน
มีตัวพันหาแลกปืนมีตัวพันหา
ลำร้องเลยกู
เอ๊
เต้กูมาได้เอาเข้ามา
มีตัวหาแลกปืนกับหัวพัน
อะไร ขอบคุณครับ
ขอได้ไหม
ที่นี่โรคจิตนะโรคจิตนะ
โอ้ย โอ้ยสำลักเลยเฮีย
ที่
นี่เสียงเสียงมันเสียงมันต่างเลยครับ
ไม่มีของอ่ะฮัลโหล
พันหาแลกปืน
มีตัวผ่าแลกปืน
กินอะไรกัน
กูตัวเยอะจังวะ แม่งเอ้ยสงสัยต้องได้เกียร์แล้วทุกคนอ่ะคืออยากให้รู้ว่าผมไม่อยากรีบเกียร์หรอก ของไม่มีได้อีเหี้ย
กูทุกเม็ดเลย
ลืมขอบินด้วยดิ อ่ะ ก็จะเกียร์ก็สุ่มกัญชาหน่อยละกัน เล่นสองพันห้ามันจะรุนแรงไปไงทุกคน แล้วไซตามะออกกูเล่นไซตามะ กูก็หมดอีเหี้ย
สามร้อยมาขอเซนหนึ่งพี่
น้องมึงฟังกูนะ ดูปากราชานะคะของกูหมดอีเหี้ย กูต้องมานั่งเปิดกล่องนะแล้วกูได้แค่พันนะ
เฮ้ยห้าสิบกูยิงพันครับป่าวะ
เข้าเข้าศูนย์อะ
ผมวันนี้ผมอยากอยากจริงๆคืออยากเล่นพันอีกเซตหนึ่งอะอยากอยากมันอยู่อะคือยังอยากมันอยู่
มีมีตัวห้าร้อยหาแล้วหัวห้าร้อย
แต่ไม่มีให้มันนะครับของหมด
เบอร์ศูนย์เนี่ย
มีตัวห้าร้อยหาแล้วหัว
ไหนอะไหนอะ
กูดิเพื่อน
กูกูกู
ขังมากเลยเซตนึง
กูกูกูอยู่ไหนอะ
มีสิบหกกล่องเดี๋ยวผมเอาสิบหกกล่องไปปั้นกันนะคนทำทุนกันทำทุนกัน
ขาวเนี่ย
ไอ้เหี้ยเหมือนเล่นผีไปทันเลยว่ะ
ตัวสามร้อยมาด้วยกูขอตัวสามร้อยกูขอตัวสามร้อย
ไอ้เหี้ยกูมีตัวพันแลกปืนได้ปะ
กูขอตัวสามร้อยได้เพื่อนเอามาเล่นดิ
แต่ยังไงคืออย่างบอกว่านี่คือยังไงต้องเล่นของเกณฑ์เมื่อกี้ไปแล้วผมไม่เล่นนะครับกี้แล้วคือว่าจะเล่นของเกณฑ์แหละแต่คือมันติดลมด้วยความเพลินนะครับ แต่วันนี้ของหมดละมันไม่ได้ไม่ได้การแล้วล่ะ
เหี้ย
กูขอหัวกับตัวออกได้ไหมไอ้หัวกับปืนอะตัวออกบ่อยเกินสามอันติแอดมิน
มีตัวพันหาแลกปืนเนี่ยไม่ไหวแล้วเนี่ยมีตัวพันหาแลกปืนมีตัวพันหาแลก
แอดมินปรับ rate ผิดหรือเปล่าเนี่ยหมายถึงว่า rate โอกาสออกปืน
สะพานสะพานอยู่บน
ปืน
กับหัวนี่ไปไหนนะ
สะพานสะพานมาสะพาน
ตัวออกไม่พัก
แรงนี่
ขอตัวก่อนครับเนี่ยคำว่าขอตัวก่อนนะครับมาจริงๆขอตัวก่อนนะครับเนี่ย
ทำบน เป็นแรงถึงกับนี้
กูมีแค่ตัวน้อง เออแจ๋วแจ๋วแจ๋วเอาไปเลย
อะไร
อุ้ยให้เหรอ
ไม่ใส่หัวโต๊ะ
โดเนทเหรอ
หัวโต๊ะห้าร้อย
มึงมึงมึงได้ปืนมึงไหม
ขอบคุณครับใครไม่รู้อ่ะขอบคุณครับเศรษฐีดูบอกแล้ว
ไม่ได้
เพื่อนมันรวบหลัง
คนนี้ คิดไปแล้วผมยิงกับเขาว่าแล้วพันแตกไปตัวสองตัวนี่แหละแต่ผมเก็บได้แค่เซตเดียว
โดน โดนโดนครับแตก ห้าร้อยแตก
แล้วผมก็เข้าค้างแล้วผมออกไปแตกแล้วออกไปยิงก็แตกนะครับ มา
เป็นไรเฮ้ย
ห้าแตกรอบนี้ผมก็จะเล่นปากกระตกปกตินะทุกคนปากกระตกไอ้ที่อะไรเนี่ยมา
เลยหรอ
เจนพี่เจนพี่
ต่อยหีหีหีเหี้ยอะไรมึงเดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ยอัดปากดีจังวะน้อง
รวมมาบอกกูมาเทียวาย
พี่อ่านกูขึ้นแล้วนะพี่อ่านกูขึ้นแล้ว
อาร์ก็วาย
ไหนวะ
กูชื่อลอยครับ
ร้อยก็แม่มึงอีก
อุ้ย
แม่มึงสิ
ห้าปากดีนะ
มาแล้วมาแล้วทุกคน
มึงสิ
เฮ้ยผมให้เวลามันเกินแล้วนะคนเล่นเพลินมันเล่นเพลินอีกแล้วคลิปเราเล่นเพลินอย่างนี้แหละนะครับว่าจะเกณฑ์ไม่ได้เกณฑ์นะครับเล่นเพลิน
เรื่องนี้ไม่เก่ง
ปืนมึงอะปืนเชี่ยมึง
คุณปอ
กูมาอะไรพัน
ไอ้เลวไอ้คือคนที่
จุ้มปิ้งจุ้มปิ้งจุ้มปุ้
เออแล้ว YewYN อ่ะ
งตุ้ง กูติ้งกูตุ้งกูตุ้ง
ดีดี
ดีฮะ
เฮียโง่เล่นเซนอะไรอ่ะ
ไป
นั่นน้องแพลวปะ
อยากมีแฟนแล้ว
พี่ไม่ทำร้ายหรอกน้องแพลวแต่น้องแพลวอยู่กับไอ้ไอ้พวกนั่นน่ะเออ
ไอ้พีดีเพื่อนเราเนี่ย
ไอ้พวกหื่นกามบ้าผู้หญิงอะ
โอ้ยออกไปแล้วนะ
ไอ้อ้วนอัน
ดีดีไปดิ
ไอ้อ้วนอ่ะ
ดีไปดิ
แม่มึง
เดี๋ยว เดี๋ยวพาเล่นนะ
น้องแพลวปะ
ไม่เติม damage อ่ะ
อะไรผู้หญิงเก่งมากมึงว่า
ตอนหลังวะ
ปาจู
ตายเอาดิไฟแม่งดิ ไฟแม่งเลย
ยากหน่อย
เฮ้ย เหี้ยแพ้พาว
ไอ้แบบอะไรวะที่เป็นในอ่ะ
โดดเฮียเลยวะกู
หาแม่มึงอะคือหาแม่มึงเหี้ยเลยฟันหลอไอ้สัตว์
โอ้โห อ่าน วันนี้มึงเอา skill บักแซ่บมาเลยเนี่ยน้อง
โหลมึงทำพี่กูทำไมวะไอ้เหี้ยเลย
เฮ้ย
มึงอยากตายเหรอ
เอ้ย เกียร์สองพันห้ายิงมา
ไร้สาระสองพันห้าที่ไหน
มั่วเปล่า
ขอดิขอดิพี่ขอไก่ดิพี่
สองพันห้ายิงมา มี
มั่วอะไร
ขอไก่ได้ปะ
นัวหรอเพื่อนตึกหรอตึกหรอ
มั่วที่หายสอง
มั่ว
ไม่เก็บได้ขอไก่ดิ
พันห้า
เล่นตึกปะ กูน่ะเล่นตึกซุ่มอยู่นู่นน่ะ
มั่วจัด
โดนสองพันห้าเตะ
ไม่เก็บหนึ่งสองพัน
ไม่ไหวละเฮียต้องกูได้ลงคอเฮียสองพันห้ากูผมก็บอกแล้วว่าผมขอเล่นพันปกติรอบนึงจากจะบอกวัดสุดกับพวกแม่งเออมันมันหน่อย นะครับไม่หวานหรอกพันสองตัวลุมก็คืออย่างนั้นก็ได้มันนะครับ แต่ในเมื่อมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้แหมทำไมติดว่าไอ้สองพันห้าเป็นคนปกติกูดึงมาตบเหมือนกันนะไอ้สัตว์แต่เป็นคนปกตินะตบตบตบไม่ได้นะครับมา มันผมตบไอ้เลไอ้อันไอ้ลอยมึงโดนและที่ผมได้ทั้งหมดเนี่ยผมจะเอาไปให้น้องน้องแพรพราวนะฮะ เฮียกูแม่งบ้าผู้หญิงดีว่ะเฮียชอบอ่ะ ที่คนบ้ากามขนาดนี้เป็นของคุณแล้วนะครับ สัตว์เอ้ยกูแม่งภูมิใจในความเป็นบ้าผู้หญิงกูเองว่ะ คนเฮียบ้าผู้หญิงขนาดนี้ มาทุกคน หมดเวลามึงละ เริ่มที่ใครก่อนไอ้ปากกับแซบก่อนไอ้เลอะ
ยิงวอมมันสองพันห้าตบไอ้เหี้ย
สองพันห้าตบเออโดนเหมือนกันใช่ไหมล่ะไอ้เหี้ยมันใช่ตีตีลอยปะผมไม่ดูชื่อเมื่อกี้จำชื่อไม่ได้ไม่ให้ดูจำไม่ได้
โอ้ยมันเล่นสองพันห้า
กูมาแล้วไง ใครบอกไม่ใช่สองพันห้ากูตบปากแตก
งัดเนี่ยเล่นพันงัดดิ
มึงงั้นมาดิมึงงั้นมาดิเหี้ยเหี้ย ตายเลย
เล่นไป
อะไรนะ ของอะไรวะ
มา มาตายซะ
เฮ้ยสองพันห้าแตกไอ้เหี้ยสองพันห้า
ว่าแตกจริงเหรอ
ใช่ไม่ใช่ตัวนั้น
เลยตายกูเพื่อน
ไหน
ตาใช่สองพันห้าแตก
เอาดีมาแตกจริงเหรอ
สองพันห้าไม่ได้
ไม่เป็นไรวะไม่รู้จักอ่ะ
ไอ้เหี้ยนั่นแหละ
เอามาดิ เอามาดิ
ไอ้เหี้ยมึงนี่คือไหน
แรก
ถ้าสองพันห้าแตกไม่ไม่มีการชน
ไม่ใช่หรอ
อ่ะจะเอาอะไร
เหี้ยเหี้ยไอ้แพ้ใส่
ไอเลมันชื่อว่าแพลวเองจ้านะ
เอาปืนตัว
ยิ้มใส่ยิ้มใส่
ไม่ใช่ไม่ใช่มันชื่อแพลวไง
นั่นแหละ มึงสองพันห้าแตกเอาคืนแล้วได้เวลาของ
เฮ้ยเอาเอาสองพันห้ากูยิวสองพันห้ากู ไอ้เหี้ยสองพันห้ากูยิวไอ้เหี้ย
ขอดูตอนแล้ว
ยิงได้
ดีมีความสุขยิ้มมีความสุขยิ้มฟันหล่อเลยเอ้ยโทษทีน้องยิ้มฟันสวย
ยิ้มใส่ยิ้มใส่
ยิ้มใส่ยิ้มใส่ดิดิ
เฮ้ยเอาเอาสองพันห้ากูยิวสองพันห้ากู ไอ้เหี้ยสองพันห้ากูยิวไอ้เหี้ย กูเพิ่งยิงได้เองไอ้เหี้ย คุยแล้วสองพันห้ากู
ต่อไปเขาเป็นใครก็รู้นะ
ไอ้เหี้ยเก็บสองพันห้าได้
เราดูดูต่อเขาเป็นใครเขารู้นะไอ้ลอยมึงตีมาก่อนเดี๋ยวค่อยอ่านทีหลัง
สองพันห้ากูไอ้เหี้ย
ไอ้ลอย
มันโง่ไอ้เหี้ยเลยมึงมัน
กว่าจะลูดตายควยกูกูยิงสี่แม็กอะ
แค่สองพันห้าทำไม่อยู่แพ้แล้ว
กูยิงไม่พลาดสักนัดอะ อย่าเล่นพี่อย่าเล่นอย่าเล่นผมใส่พันพี่เฮ้ย
ไอ้ลอยเอ้ย ไอ้ลอยเอ้ยอย่าตลกพี่ อย่าตลก ไอ้อันอันนี้ใจมีความสุขคิดตัวเองไม่โดน อันมีความสุขคิดตัวเองไม่โดนใช่ไหมอัน
จะร้องหาแม่มึงอะรำคาญ
นี่ไอ้อัน
รำคาญเหี้ยไอ้เหี้ยฟันหลอ
มึงก็โดนเหมือนกัน
เฮ้ย อ้าว
โดนหมด หรือน้องแพรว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 
อ้าว ไอ้เหี้ยเลพ่อมึงสี่เซตเหี้ยอะไรวะหมาป่าแวร์วูฟ ไอ้ด็อก อ๋ออุ้ยอุ้ยมันแจกสองพันห้าอุ้ย ฮัลโหลไอ้ยิวมึงหน้าโม่ยังอ่ะมึงแจกสองพันห้าผู้หญิงมึงเหรอ
ไอ้เหี้ย น้องน้องแพรวพี่พี่ให้น้องแพรวคนเดียวนะครับอย่าไปให้คนอื่นนะน้องแพรว ไม่ไม่เจอกันนานพี่ก็รักน้องแพรวเสมอนะครับอย่าไปอยู่กับไอเลมากนะครับไอเลมันบ้ากามนะครับ อยู่พี่ดีกว่านะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ส่งน้องแพรวกลับบ้านนะครับน้องแพรวไม่เจอกันนานพี่ก็รักน้องแพรวเสมอนะครับ
เออขอบคุณ อ๋อ
ไอเลไอเลมันบ้าไอไอเลไออัดและไอลอยมันบ้าผู้หญิงนะครับอย่าไปฟังมันเยอะนะครับไอสามตัวเนี้ยมันบ้าผู้หญิงนะ <laughs>
ดึง
กูไปละกูไปแล้วทุกคนดู ดูดูเมื่อกี้หลังนี่อ่านพูดอะไรวะดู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 หลังนี่ ฟังฟังเสียงฟังเสียงไป
ไปแจกไปแจกสองพันห้า
เฮ้ยสองพันห้ากูยิวสองพันห้ากูยิว
ไอ้เหี้ยหมาแก่
ไอ้หมาแก่
เกินไป
ไอ้หมาแก่อ่ะด่ากูเด็กเหี้ย
เหี้ย
เออแล้วสองพันห้ากูยิว สองพันห้าเลยสองพันห้าเลย เซ็ตสองพันห้าของเลย
ไอเลไม่ยิงสัมภาษณ์แตกมาเฮ้ยแต่ขอบคุณสะใจนะที่ไอเลไม่ตบสัมภาษณ์แตกมาได้แล้วกูตบไอเลต่อ
มึงไง
โอเคนะครับสำหรับวันนี้เขาขอจากไปพอดีจบดี happy มีความสุขให้ของถึงมือสาวสวยน้องแพรวนะก็วงการ WarZ แล้วสตรีมเมอร์ผู้หญิงมีน้อยแล้วมีอะไรต้องใส่ให้สุดใส่ให้หมดนะครับ donate ให้หมดเลยนะ <laughs> ของกูก็ไม่ใช่ยิงเล่นด้วยฝีมือหรือเปล่าก็ไม่เกณฑ์เข้ามาไอ้เหี้ยกูให้หมดแหละกูหน้าใหญ่ต่อหน้าผู้หญิงนะครับทุกคนโอเคสำหรับวันนี้คงขอจากไปแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับ WarZ เซอร์บัตเจฟซีมันมากทุกคนเกลียนมันมากแต่สะใจจริงนะสรุปไอ้สองพันห้าเนี่ยน่าจะเป็นคนในเซิร์ฟที่ปกติใช่ไหมแล้วเมื่อกี้เหมือนจะโดนตีเลยยิงแตกใช่ไหมแล้วตีเลยยิงเข้ามาอีกโคตรสะใจเลยมึงตบกูมาเวรกรรมมีจริงนะครับสำหรับวันนี้ผมขอจากไปเท่านี้ใครอยากเล่นเซิร์ฟนี้มันๆนะครับถ้าอยากเห็นมันจริงๆก็ลองไปดูผมคลิปไปแล้วก็ได้ที่ผมเล่นปกติแล้วยิงพันแตกอ่ะอันนั้นมันมากทุกคนนะครับวันนี้คือมาเกียนไงนะครับสำหรับวันนี้ผมขอจากไปแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณคนที่ดูจบด้วยนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยแล้วก็ไปกดติดตามกดไลค์ให้เพจสตรีมเมอร์ทั้งสี่คนด้วยนะครับทุกคนไปละขอบคุณครับผม